สวยหรูและดูดีทุกยุคทุกสมัยต้องคันนี้เลย
I won't stop till it's all mine. I'm so high, and I ain't never ever gonna come down. I won't stop, yeah, it's alright. I'm so high, and I ain't never ever gonna come down. I shine through the prodigal sun. I shake souls tonight. I fade right, hit left on the run.
สวัสดีค่ะ น้องเอเสรีไทยรถสวยนะคะ และเราอยู่กันที่นี่นะคะ เสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้นะคะน้องเอมาพร้อมกับนะคะ เจ้าคันนี้เลยนะคะ TOYOTA FORTUNER นะคะ ปี 2015 เครื่องยนต์นะคะ 2.8V ขับ 2 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ นอกจากนะคะจะตอบโจทย์ในส่วนของรถครอบครัวนะคะ รถ 7 ที่นั่งแล้วนะคะ คันนี้นะคะยังนะคะ โดดเด่นนะคะ ทุกๆมุมมองนะคะ แล้วก็นะคะเป็นที่ต้องการของทุกๆระดับเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องเอจะพามาชมรอบคันเจ้าคันนี้กันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาออกห้างอยู่ที่ 1,529,000 บาทนะคะ แต่วันนี้น้องเอนำมาให้เพียง 929,000 บาทเท่านั้นนะคะ แถมน้องเอยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆโดนๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะโปรดอกเบี้ย 0% ให้เลย 1 ปีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะ 20,000 กิโลนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโปรนะคะ GPS ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ใดของประเทศไทยนะคะ มีเหตุฉุกเฉินนะคะ แค่ยกหูก็ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดรอบคันกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า bi-beam LED นะคะโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight คู่หน้านะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็มาพร้อมกับฝาครอบโครเมียมกันเลยทีเดียวนะคะทำให้รถนั้นโดดเด่นและสวยงามลงตัวนะคะ ไล่มาที่ล้อกันบ้างนะคะอันนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ขอบ 18 นะคะ มาพร้อมยางปีใหม่ให้เลยนะคะ ดอกยางมาเต็มนะคะ เรียกได้ว่าวิ่งกันยาวๆไปเลยนะคะ มาในส่วนของนะคะ ในส่วนของกระจกด้านบนนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาให้นะคะ กระจกพับเก็บไฟฟ้านะคะ มาพร้อมคิ้วกันศาสตร์ด้านบน ติดโลโก้ TOYOTA FORTUNER นะคะ แต่งขอบด้วยโครเมียมนะคะ ด้านล่างนะคะ และนะคะเบ้าจับนะคะ อันนี้เป็นเบ้าจับจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมปุ่ม Smart Keyless นะคะ มาพร้อมบันไดด้านข้างสีดำนะคะทำให้เพิ่มความสะดวกสบายในตอนขึ้นรถยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าถูกออกแบบมาสวยงามและลงตัวมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับนะคะไฟท้าย LED นะคะ โค้งรับกับตัวรถนะคะ แล้วก็คาดมาด้วยโครเมียมนะคะ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าโลโก้ TOYOTA FORTUNER นะคะออกแบบมาสวยงามเหมาะกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ แล้วก็ไฟเบรกด้านบนติดสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะคันนี้ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้เลยนะคะ แค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมแล้วคะว่าสะดวกสบายแค่ไหนนะคะ เข้ามาในส่วนของนะคะ ห้องเก็บของด้านหลังกันเลยนะคะ ก็จะกว้างขวางนะคะ สามารถนะคะใส่สัมภาระได้เยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นะคะ ตรงเบาะด้านหลังถ้าเกิดว่านะคะ มีผู้โดยสารเยอะเราก็สามารถปลดลงมาได้เลยนะคะ เกิดว่าไม่มีใครสัมภาระเยอะเราก็พับเก็บไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อเสร็จเราก็แค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะปิดอัตโนมัติให้อีกเช่นกันนะคะ นอกจากจะเปิดปิดอัตโนมัติได้แล้วนะคะ เพียงแค่กดรีโมทนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปิดได้เองเลยนะคะ เรียกได้ว่าทันสมัยมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ พลาดไม่ได้ที่จะจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ไล่มาที่แผงประตูเลยนะคะ เป็นจุดแรกนะคะ แผงประตูก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ สามารถนะคะ ปลดล็อกล็อกรถได้เลยตรงตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็สามารถปรับปุ่มกระจกได้ด้วยนะคะ ซ้ายขวาตั้งค่าระดับกระจกนะคะ ให้เข้ากับนะคะ ระดับสายตาของเรานะคะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นคันนี้จะเป็นระบบพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ ด้านขวานะคะ ควบคุมจอแสดงผลการขับขี่นะคะ ส่วนฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็จะควบคุมในส่วนของหน้าจอด้านซ้ายนะคะ จอก็จะเป็นจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Navigator นำทางให้ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากเลยนะคะ คันนี้นะคะอำนวยความสะดวกมาเต็มเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังเป็นระบบสตาร์ทนะคะ นี่เลยนะคะ อัตโนมัติได้เลยนะคะ แล้วก็ไล่มาด้านล่างนะคะ ก็สามารถนะคะ เปิดฝาท้ายได้ด้วยนะคะ ตรงปุ่ม ใกล้คนขับนะ ระบบแอร์ก็จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะคะ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของระบบกันถนนลื่นนะคะ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมปุ่มแปลงไฟนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ตกแต่งมาด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ฝาครอบเกียร์นะคะ ก็จะเป็นสีเงิน silver นะคะทำให้รถดูดีเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนะคะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ เจ้า Toyota Fortuner คันนี้ยังมาพร้อมกับนะคะ ระบบถุงลมให้ถึงจุดเลยนะคะ เรียกได้ว่า safe ผู้โดยสารทุกๆจุดกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเบาะกันบ้างนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ พร้อมกับนะคะ ระบบปรับไฟฟ้านะคะ ถึง 8 จุดเลยทีเดียวนะคะ 8 ทิศทางนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำนะคะทำให้เข้ากับตัวรถนะคะ เรียกได้ว่านะคะ สวยงามเลยทีเดียว มาต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ภายในนะคะ กว้างขวางโอ่อ่านะคะ มาพร้อมกับระบบอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มแปลงไฟนะคะ ที่มีให้ถึง 2 จุดเลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าจะเล่นโทรศัพท์จะชาร์จแบตนะคะ ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เครื่องยนต์ 2.8V ขับ 2 ปี 2015 ราคาเพียง 929,000 บาทนะคะ นอกจากนี้น้องเอยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ โดนๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รีบโทรหาน้องเอตอนนี้เลยนะคะ ที่ 061 นะคะ 173 7878 นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของ รถสวยๆ เกรด A แบบนี้นะคะ ถ้าคุณพลาดนะคะ ถือว่าคุณพลาดรถดีๆ ไปเลย 1 คันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รีบทักหาน้องเอตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็คลิปหน้ามาเจอกันนะคะ ว่าน้องเอจะนำรถอะไรมาฝากท่านผู้ชมนะคะ กด subscribe ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
I won't stop till it's all mine. I'm so high, and I ain't never ever gonna come down.